สวัสดีตอนเช้าพี่น้องเอ๋ยเบิ่งเด้อ ดูรถคันนี้พี่น้องแล้วยังบ่ทันได้ขับไปไสได้นี่ แล้วจอดอยู่นี่เบิดคืนนี่ ดูกระจกนี่มันเป็นน่ะนะ มันเป็นน้ำแข็งจับ คือขณะนี้อากาศสี่องศา แต่ว่าเมื่อคืนนี่มันก็ต้องลบแหละ เพราะว่า ไม่อย่างนั้นรถมันก็คงจะไม่แบบว่า อ่าเห็นบ่แว่นมันเป็นน้ำแข็ง นั่นละวันนี้ก็ตามเคยไอดาก็มาทำงานแต่เช้า เออมื้อนี้มาฮอดไวแน่นิดนึง เพราะว่าเตรียมการว่าย่านรถติด เพราะว่าอันน่ะ เพราะว่าอันมีประท้วงพวกอันเกษตรกรเนาะ คิดว่าอู้คือสิปิดทางกันอึกกระทึกนึงน้อง สรุปก็คือโอเคอยู่จ้ะ ก็คงจะแบบคุยกันได้ แล้วก็คือสิลงลงอัน เขาเอิ้นหยังเนาะอัน ลงอันน่ะสัญญาอิหยังกันนั่น อ่าได้นั่นแหละ เพิ่นจังว่าอันจะเลิกอันประท้วงกันแล้วหากแต่ว่า มีอีกหลายกลุ่มที่ยังบ่โอเคอยู่ มีอีกหลายกลุ่มที่ยังบ่โอเค เพิ่นก็ยังบ่ทันนั่น คันเว้าไปแล้วก็เห็นใจพวกเกษตรกร เพราะว่าเป็นงานหนักแล้วก็ แม่นอยู่เป็นงานอิสระเป็นอ่าเจ้าของอัน อันเป็นอันธุรกิจของตัวเองเป็นอัน งานส่วนตัวเนาะอยากเฮ็ดแบบใดก็เฮ็ด แต่ว่าเวลาอัน สินค้าอันขายได้ราคาน้อยนิดมันก็เข้าใจอยู่ว่า คล้ายๆบ้านเราทำนาทำไร่แล้วก็ แล้วก็อันน่ะบ่ได้ผลกำไรหยังลงแฮงไปหลายแล้วก็บ่ได้ผลกำไรเนาะ แต่ว่าฝรั่งเศสนี่ก็ก็ตามเคยเนาะพี่น้อง แต่ละอาชีพสาขาอาชีพบ่พอใจก็ประท้วง พรุ่งนี้ก็สิมีพวกข้าราชการพวกครู อ่าไปประท้วง เดี๋ยวก็พวกหมอ เดี๋ยวก็พวก เออเอาอยู่จังซั่นล่ะพี่น้อง เอาเอาอยู่แบบอัน เอ่ออิสระเสรีว่าซั่นซะ ผู้ใดอยากประท้วงก็ประท้วงไป เอ่อผู้ใดบ่บ่อัน บางคนก็เออ เออมีงานทำมีเงินเดือน มีเงินใช้ ก็พอใจตามนี้แล้วก็ก็ก็แล้วไป แต่ลางคนเขาก็ต้องการเพิ่มอีก ก็ประท้วงไปลางเทื่อประท้วงก็ลางเทื่อประท้วงก็ ก็ได้อยู่ได้ล่ะ แล้วแล้วแล้วพวกที่บ่ไปประท้วงก็ ก็ได้เขาเอิ้นหยังส้มหล่นตาม <laughs> ส้มหล่น อ่านผู้ไปประท้วงหันก็ออกเหื่อออกแฮงแล้วก็เสียมือเสียเวลาเสียวันเวลาเสียเงิน แล้วผู้บ่ไปประท้วงนี่เวลาเขาประท้วงได้ก็ฉวยโอกาสว่าจังซั่นซะเนาะ นั่นล่ะเพราะฉะนั้นแล้วเฮาอยู่ด้านหลังที่ว่าเฮาบ่ได้ไปประท้วงก็ เฮาก็ support support เขาเจ้าหน่อยหนึ่งนั่นล่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะอานาแต่ว่าเอาง่ายๆเด้อพี่น้อง ยังไงยังไงชีวิตเมืองฝรั่งนี่มันก็ มันก็ให้โอกาสเบิ่งของทุกคนนั่นแหละ เอ่อถ้าว่าเฮาอ่ะ ไม่พอกินพอใช้ เอ่อเฮาบ่มีเอ่อเขาเอิ้นหยังตั้งหลักตั้งฐานบ่ได้ หรือว่าอัน หรือว่าจั่งใดหรือว่าอัน คล้ายๆกับว่าเออไม่มีงานไม่มีเงินไม่มีบ้านไม่มีช่องไม่มีอิหยังพวกนี้นะ ก็ก็บ่ฮู้ว่าสิเว้าว่าจั่งใดเนาะเพราะว่าส่วนหลายแล้วส่วนหลายแล้วหั้นนะไผเขาก็มีเขา มีน้อยก็ได้ตามน้อยมีหลายก็ได้ตามหลายหั้นนะ เออมีน้อยมากคนที่แบบว่า นอกจากว่าขี้คร้านเนาะ คันขี้คร้านบ่ทำงานแล้วก็ อ้าวอันนี้ก็บ่มีไผซอยได้แล้วเนาะ ก็ก็จั่งซั้นแหละ แต่ว่าบ้านเฮาบางที่ขยันแล้วก็บ่มีงานก็มีเนาะ แต่ว่าอยู่นี่โอ้ยงานเยอะแยะ วันนั้นเด้อเห็นอัน ฝรั่งเพิ่นลงอันช่อง YouTube ว่าอัน มีผู้ชายคนหนึ่งนอนอยู่ในรถแล้วก็มีหมามีหยังนอนในรถบ่มีบ่อนอยู่บ่ไม่มีบ้านไม่มีช่อง ไม่มีเอ่อ ไม่มีงานทำโอ้ย เป็นหยังสิบ่มีงานทำพี่น้องในร้านอาหารนะคะเอ่อวังเดือนก่อนนี่ดาไปอ่าไปเที่ยวผู้เห็นบ่เห็นในคลิปเนาะไปเที่ยวแถวอ่าเลวูชเนาะ ร้านอาหารหั่นนะจนรับรับแขกไม่ได้ เนื่องจากว่าคนเสิร์ฟเขาเจ้าบ่พอ มันขาดบุคลากร คนเสิร์ฟอาหารนี่บ่พอ เพราะฉะนั้นแล้วพวกอันเอ่อพวกสาวเสิร์ฟทั้งหลายหรือว่า ถ้าเราต้องการทำงานร้านอาหาร ตอนนี้งานมีเยอะแยะพี่น้อง เพียงแต่ว่า เฮาสิเฮ็ดบ่เท่านั้นนะ นี่แหละ ปัญหาก็คือว่า อยากได้เงินเยอะๆ อยากนั่นอยากนี่อยากทุกอย่าง แต่ไม่อยากทำงาน